แพค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยนะคะปีนั้นนี่ก็เป็นปีที่ทางผู้ว่าทาง ผู้การสุรินทร์เนี่ยเป็นนายกสมาคมท่องเที่ยวตอนนั้นเนี่ยนะคะก็เชิญช่อง 9 สมทที่ปฏิรูปข่าวที่บูมที่สุดในยุคนั้นให้มาทำข่าวให้หน่อยโปรโมทนะคะเพื่อที่จะหารายได้มาจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นเมืองประวัติศาสตร์ของโลกอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ได้รับมอบหมายมาก็มาช่วยออกข่าวป่าวประกาศก็ประสบความสำเร็จ ปีนั้นได้กำไรนะฮะผู้ว่าก็ดีใจมากๆเลย แล้วเราก็ ระหว่างนั้นเราก็มาทำคุณภาพชีวิตรายงานเรื่องแพ ของเมืองกาญ ว่าแพเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ อยู่กันได้อย่างไร มีมาตรการอย่างไรบ้าง แล้วก็สุขอนามัยเป็นอย่างไรมีการปล่อยน้ำเน่าน้ำเสียใช่ไหมฮะ ลงไปสู่น้ำอย่างไรบ้างซึ่งเขาก็พาเราเนี่ยไปดูห้องน้ำของแพดูน้ำที่ใช้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยเราดูแล้วก็โอ้โหดีนะคนไทยเรามีความคิดอย่างเนี้ยนะคะตอนนั้นแพยังมีน้อยอยู่ยังมีน้อยยังมีไม่กี่รายอะนะคะเราก็ห่วงใยที่จะปล่อยของเสียอะไรต่างๆลงสู่แม่น้ำที่สะอาดใช่ไหมคะก็จะเกิด pollution เกิดน้ำเน่าน้ำเสียแต่ทางนี้ก็พาให้ไปดูแล้วก็ยืนยันแล้วก็มีการคุยกันระหว่างชมรมสมาคมท่องเที่ยวว่าเราจะต้องมีมาตรการเหมือนกันทุกแพนะก็คือความสะอาดนะต้องไม่ทิ้งขยะต้องไม่ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงน้ำเด็ดขาดต้องร่วมแรงร่วมใจกันเมื่อมีกฎกติกาภายในอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งแวดล้อมดีไงคะถูกไหมคะแล้วก็พยายามที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาโดยมีจิตอนุรักษ์ธรรมชาติเห็นไหมคะก็คัดนักท่องเที่ยวที่เขามาด้วยความ รักอยากจะชมธรรมชาติสัมผัสธรรมชาติอันนี้เป็นสิ่งที่ทางสมาคม ทำได้อย่างดีเยี่ยมตอนนั้นนะคะเราก็เอาข่าวไปตีแผ่เผยแพร่ให้คนได้ชื่นชมศรัทธานั้นคนก็มาเที่ยวเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยต้องขยายแพใช่ไหมคะโอ้โหขออนุมัติทางสมาคมก็กลั่นกรองให้กำลังใจซึ่งกันและกันจนกระทั่งอยู่ทุกวันนี้มีแบบนับไม่ถ้วนแล้วอ่ะผุดเป็นดอกเห็ดเลยอ่ะนะคะก็เลยอยากที่จะ มาช่วยกันคิดต่ออีกนะคะว่าเราจะรักษาตรงนี้ให้เป็นมรดกโลกอย่างไรเราจะมีกิจกรรมอะไรที่ไม่ทำลายระบบนิเวศของเราสิ่งที่งดงามที่มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะเรามารู้ข้อมูลแล้วก็ยังเหมือนเดิมๆอยู่ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆที่แทนที่จะยกระดับแทนที่จะพัฒนาขึ้นมาได้แต่เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอะนะคะทีนี้เราก็ยังไม่มีโอกาสนะถ้าโอกาสนี้ทางท่านนายกสมาคมนะคะแล้วก็เครือข่ายทางหอการค้าก็ดีนะผู้ประกอบการก็ดีรวมกลุ่มรวมตัวกันแล้วก็มาคิดหลอมรวมนะคะแล้วก็ฉีกแนวคิดนอกกรอบนะคะเพื่อที่จะให้มีภาคประชาชนเข้ามานะแทนที่จะรองบประมาณจาก ราชการรัฐบาลเท่านั้นเนี่ยภาคประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเป็นฟันเฟืองที่จะทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยว ของเมืองกาญโดยอาศัยแม่น้ำแควเนี่ยนะคะ ความเป็นธรรมชาติสองฝั่งก็ยังมีเยอะอยู่นะ ค่ะแพเขาก็พยายาม ใช้หลังคามุงจาก มันก็ดูเป็นธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ลูกบวบ เมื่อก่อน
ก็อะไรทุ่นใช่ไหม
ทุ่นเมื่อก่อนลูกบวบไม้ไผ่
เป็นไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น
มันก็ดูสวยงามอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นพลาสติกเป็นอะไรขึ้นมา
ครับเพราะว่าลูกบวบหาไม่ได้แล้วไม้ไผ่
หลังคาก็เป็น
สังกะสีอะไรก็เยอะแยะ
สังกะสีเป็นกระเบื้องเป็นอะไรไปก็แล้วแต่ว่า เขาลงทุนครั้งเดียวก็อาจจะให้คุ้มอย่างเงี้ยมั้ง แต่ถ้าเป็นจากนี่มันต้องเปลี่ยนปีต่อปีใช่ไหมฮะมันเปื่อยมันผุพังได้แต่มันงดงามเข้ากับธรรมชาติเนี่ยใช่ไหมฮะ อันนี้ก็อยู่ที่การความเข้มแข็งอ่ะความร่วมมือของผู้ประกอบการอ่ะ ถ้าทุกคนอยากจะอนุรักษ์ นะฮะความงดงามนี้มันจะจูงใจคนทั้งโลกมาเยี่ยมอ่ะนะคะ แต่ถ้ามาแล้วปุ๊บเจอหลังคากระเบื้องก็ไปประเทศไหนก็มีอ่ะ ใช่ไหมแต่ถ้า มาแล้วเจอหลังคามุงจากมุงคาเฮ้ยมันก็ต้องที่ประเทศไทยอ่ะที่แม่น้ำแควอ่ะอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ นะมันก็จะเป็นเอกลักษณ์นะเพื่อที่จะให้คนเขาสะดุดตาและ